สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ ในคลิปนี้ผมพามาเบิ่งเลขจากสูตรนะครับ ในคลิปนี้ผมเตรียมไว้สามสูตรเนาะเดี๋ยวก่อนสิไปรับชมข้อมูลต่างๆกันนะครับพี่น้องแจ้งคำเตือนไว้ซะก่อนว่าทางช่องเฮาบ่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมาย เนื้อหาที่นำเสนอนะครับเป็นเพียงข้อมูลทางสถิติเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟังครับมามีสามสูตรเนาะมีอาจารย์เพชรขั้นเทพนะครับแล้วก็ปราการทองคำแล้วก็สูตรเด่นประจำงวดนะครับมีสามสูตร แต่ว่าความแม่นยำก็ลดลงมาแน่จากคลิปก่อนๆนะครับเพราะผมสิไล่จากสูตรใดที่เปอร์เซ็นต์ความแม่นยำที่สูงๆก่อนนะครับ อันนี้ก็สิเป็นพ่อเบิงนะครับพ่อเบิงเริ่มจากอาจารย์เพชรขั้นเทพนะครับ ผมลงให้พี่น้องเบิงสิบเอ็ดงวดแหละนะครับ เข่าสี่งวด ผิดเจ็ดงวดเนาะครับผิดหลายพอสมควรนะครับสูตรนี้ผิดมาแล้วสองงวดต่อกันเนาะงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี่เข้านะครับแล้วก็หนึ่งพฤศจิกาก็ผิดอ่าสิบหกตุลาผิดนะครับหนึ่งตุลาผิดสิบหกกันยาผิดบัดสิผิดก็ผิดต่อกันคักต่อกันแน่อยู่เนาะหนึ่งกันยาเข้าเก้าสี่ล่างนะครับสิบหกอ่าสิงหานะครับเข้าหกเจ็ดบนอ่ะเอาประมาณนี้นะครับสิบเอ็ดงวดเข้าสี่งวดนะครับมาเดี๋ยวรอรอจังหวะมันเข้าก็ได้พี่น้องสูตรนี้เพราะว่ายามมันเข้ามันมักเข้าต่อกันนะครับมาสูตรนี้มีสองศูนย์นะครับสองหนึ่งสองเก้าสามศูนย์สามหนึ่งสามเก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่เก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าเก้านะครับท่านใดตามอยู่กับแคปหน้าจอไว้นะครับท่านใดที่ <coughs> ท่านได้หูว่าสิตามสูตรใดเนาะจริงๆอยากให้ไปเบิ่งคลิปก่อนหน้านี้แล้วกันนะครับคลิปแรกๆก็สิเป็นอาจารย์ที่สูตรที่เดินดีๆนะครับมา มาสูตรต่อมาครับ ปราการทองคำ ปราการทองคำกับลงให้พี่น้องเบิ่งหกงวดแล้วเนาะเข้าแค่สองงวดนะครับที่เป็นเปอร์เซ็นต์กับ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ งวดที่ผ่านมาบ่เข้านะครับ แล้วก็หลุดสองงวดด้วยกันเนาะสูตรนี้นะครับ แล้วก็ มาเข้างวดวันที่สิบหก สิบหกอ่าพฤศจิกายนนะครับเข้า หนึ่งสองสองหนึ่ง ในงวดนี้มี ศูนย์สามนะครับ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าเก้า หกสอง หกสี่ หกแปดนะครับ อันนี้ปราการทองคำ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปหน้าเนาะก็จะเป็นสูตร อ่าเลขจากสูตรในสูตรที่เหลือนะครับก็จะเป็นสูตรที่ ใหม่ๆอยู่นะครับใหม่ๆพึ่ง พึ่งลงให้พี่น้องเบิ่งเป็นงวดแรกหรือสถิติ อ่า เดิน บ่บ่ปานใดนะครับเดินบ่ปานใดเดี๋ยวค่อยมาตามเนาะเดี๋ยวเราก็สิมีสูตรใหม่พร้อมนะครับสูตรใหม่อีกสูตรหนึ่งนะครับ ในคลิปหน้านะครับพี่น้อง คลิปหน้าก็สิลงหลายสูตรพอสมควรนะครับ สูตรเด่นประจำงวดนะครับ <coughs> ก่อนก่อนผมลงให้พี่น้องเนี่ยเข้าต่อกัน เจ็ดแปด งวดแล้วเนี่ย <laughs> พอมาลงแล้วนะครับเจ็ดงวดเข้าแค่สองงวดนะครับ มามาเบิ่งของงวดนี้เลยเนาะ <coughs> ในงวดนี้มีหนึ่ง สองนะครับ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หก สี่ เก้า แปด ศูนย์ แปด สอง แปด สาม แปด ห้า แปด หก นะครับ <coughs> ในงวดที่ผ่านมาบ่เข้า อ่าหนึ่ง ธันวานี่เข้าหกหนึ่งเข้าล่างนะครับ แต่ว่าความเป็น เจ็ดงวดเขาแค่สองงวดเนาะเดี๋ยวรอสถิติมันเดินดีๆนะครับ เดี๋ยวค่อยตามกัน สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วครับพี่น้องอยู่ดีมีแฮงกันสุขสุขคนนะครับท่านใดตามสูตรใดก็ แคปเอาสูตรนั่นไปละกันเนาะ ลาไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีนะครับ